เย้ย จุงกระครับผม สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้พามาใส่เบ็ดปลาช่อนครับ ผมจะใช้เบ็ดคันยาวๆ อย่างนี้เลยครับผม นะฮะ ปกติเราจะใช้เบ็ดปักอย่างนี้เนาะ แต่ทีนี้หมายตรงเนี้ยมันรกครับผม ก็เป็นเหมือน ต้องบอกว่าเหมือนบ่อก็ไม่ใช่ มันเป็นเหมือนแอ่งน้ำ เวลาฝนตกมาก็เป็นหลุมครับผม วันนั้นผมขี่ผ่านมาคลิปที่แล้วครับ ผมขี่ผ่านมาจะไปใส่ตรงนู้น เห็นปลามันขึ้น ก็เลยคิดได้ เออ ลองใส่เบ็ดดูอย่างนี้ดูครับ เหมือนปลาชะโดเลยที่เขาใส่อันนี้กัน ตอนนี้เบ็ดสามคันทำเสร็จแล้วนะครับ เขียดก็เกี่ยวแล้วด้วย เดี๋ยวมาใส่เลยครับผม น้ำไม่ลึกเท่าไหร่ กลัวปูจะมากินครับ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ครับผม เอาละ เสร็จหนึ่งคันครับผม เรียบร้อยแล้วหนึ่งคัน ไปครับ โอ้โห อีกครับ เอาละ โอ้โห เขี่ยด้านล่างครับ เดี๋ยวปูกิน เรียบร้อยครับผม คันที่สอง คันสุดท้าย อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค ค่อยมาลุ้นกันครับว่าพรุ่งนี้จะมีช่อนใหญ่ ปลาไหลใหญ่ มาเข้าไหม ไปครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาว่ากันพรุ่งนี้เช้า ผมเห็นมันขึ้นอยู่นะ มีตัวแน่นอน แต่จะเข้าหรือไม่เข้าอีกทีนึง ขอให้เข้านะครับผม เพราะว่ามืดมา 4 วันแล้ว <laughs> มืดมา 4 วันแล้ว คลิปที่แล้วก็คิดว่าจะได้แน่นอน แต่น้ำมันก็ลด ทำให้ไม่ได้ปลานะครับผม อันนี้น้ำไม่ลดแน่นอนนะครับผม ขอแค่อย่าเจอปลาไหลมีเกล็ดก็พอนะครับผม ไป เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับผม ไปครับ อ่ะโอเคครับมาถึงแล้วครับจอดรถเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันจะเป็นเช่นใดครับผม กับผลงานเช้านี้3คัน ในเวิ้งเล็กๆครับผม ไปดูครับ มันจะมีเป็นยังไงบ้าง โอ้ เหยื่อหมดเหรอครับ เหยื่อหมดเหรอ โอ้ยผมจะดู มันจะมองอย่างอื่นครับ โอ้เหยื่อหมดพี่น้อง มันไม่ติดล่ะ ไม่ติดครับ คันนั้นโอ้คันนั้นยังอยู่เบ็ดยังอยู่เหยื่อยังอยู่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคน มันมีอะไรดิ้นๆครับ เบ็ดงอด้วยทุกคน โอ้โหฟองควักเลยทุกคน ฟองฟอดเลย โอ้โหดูเบ็ดดิ โอ้เห็นเบ็ดไหม นี่ เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนโอ้โห โอ้อะไรกินโน้เยอะเขียดครับ กินโน้ อุ้ยพันเละเลยครับผม เย้ย ยืย คนเหมือนผมเห็นเกล็ด ทุกคนเหมือนผมเห็นเกล็ดว่ะ มันเริ่มเลยอะ ผมว่าไม่ใช่ปลาหรอกปลาอะไรจะมีเกล็ดใหญ่ขนาดนั้น น่าจะกินปลาก็ได้ โอ้ย โอ้ย ว้าหัวใจวายได้เด้นี่ โอ้ย เดี๋ยวขึ้นมาก่อน ผมก็ว่าอยู่มันน้ำมันขุ่นๆ มันวืดไปวืดมาทำไมมันกว้างที่ โอ้ติดปลาช่อนใหญ่ไซโลบ่ โอ้เหนื่อย โอ้ปวดขาด้วยทุกคน โอ้ย ปวดขาด้วย โอ้ย ดึงเข็มขัดตั้งกล้อง โอ้ย โอ้ย นั่งพักก่อน นั่งพักก่อน โอ้ย ดับแนวเอาเด้นี่ ปลาตี โอ้ เหนื่อย เดินก็ยาก โอ้ย เฮ้ย ดึงขึ้นมาแล้วมันเหมือนมันเห็นเกล็ดอะ เฮ้ย งู เฮ้ย โคตรกลัวเลย เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอา ผมโคตรกลัวเลย เฮ้ย เดี๋ยวผม คันนั้นผมปล่อยดีกว่า ปล่อยเกียร์ดีกว่า กู้ดีกว่า เดี๋ยวครับ กลัว เดี๋ยวไปติดงูอีก โอ้ย มันจะหมานก็ไม่หมานเนาะ ติดอะไรอย่างนี้ ผมว่าติดปลานะ อาจจะเป็นงูเหลือมอ้อก็ได้ครับ ตัวหนู อ้วนตับเลยอะ เห็นมันเหมือนแวบๆ เหมือนเบลอเลยอะ อาจจะเป็นติดงูเหลือมอ้อก็ได้เว้ย ว่าอะไรมันขุ่นๆ ปลาจะตีได้ขุ่นอยู่ขนาดนั้นนะ ไอ้ดึงเบ็ดโยกอะดึงได้อยู่แล้ว เพราะว่าเบ็ดอะ ไม้ไผ่นั่นน่ะ ผมเป็นไม้ไผ่อ่อนครับ มันยาวแล้วมันอ่อนมาก กับว่าให้ปลาดึงปุ๊บ มันก็ดีดกลับอะไรแบบเนี้ย ปากไม่ขาด โอ้โห ว่าแล้วนะมันขุ่นๆ โอ้โห คิดว่าช่อนใหญ่แน่นอนเลย พอเห็นปลาขึ้นใหญ่เบ้อเร่อเลย ไม่ใช่ครับ เฮ้ย โอ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมา โอ้ย โน่ ไปไปไป ไปเก็บเบ็ดที่เหลือดีกว่าครับ ดูปลาขึ้นอีกแล้ว บึ๊บบับเลย ปลาขึ้น โอ้โห ปวดขา ก็สรุปโดนเจ้าวังเข้าไปครับผม เรียบร้อย มันยังยึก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 อยู่ กลัว กลัวมาก ถ้าเป็นงูนี่กลัวมาก โดนเจ้าวังเข้าไป น่าจะเขมือบปลาเข้าให้ครับ เหมือนปีที่แล้วเลย อื้อหือ ดีนะผมหนีทัน ดีนะมันจับปั๊บไปรัดมือ กันผมว่าผมชักดิ้นในน้ำแน่นอนเลย เอ้ย โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหว ไปครับผม ขวัญเอ้ยขวัญมา ยังตกใจไม่หายเลย โอ้ย กลัวครับ